ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง บอกเล่าดวงเด่น เปิดดวงชะตาห้าราศี ช่วงนี้ดวงพลิกอย่างแรง การงานการเงินเปิดทางดีมาก ราศีที่มีการเปลี่ยนแปลง โดยอาจจะเปลี่ยนแปลงทั้งในทางที่ดี และเปลี่ยนแปลงในทางที่ต้องระมัดระวัง ซึ่งในช่วงนี้ ดวงชะตาห้าราศี ดวงพลิกอย่างแรง พลิกจากหลังมือเป็นหน้ามือ ปัญหารุมเร้าจะคลี่คลาย จะมีราศีใดบ้าง ไปฟังพร้อมๆกันเลยค่ะ หนึ่ง ราศีมังกร การงานสำเร็จสมหวัง มาพร้อมการแบกแพ็กเกจ หลังจากที่คุณทุ่มเททำงานมานาน ตอนนี้เจ้านายหรือผู้บังคับบัญชาจะเริ่มเห็นความสามารถ และความตั้งใจในการทำงานของคุณแล้ว การเงินในช่วงนี้ การเงินดีขึ้นอย่างมาก มีโอกาสมีรายได้เข้ามาอย่างต่อเนื่อง หากที่ผ่านมาติดขัดจะดีขึ้นอย่างมากความรัก คนมีคู่ คุณและคนรักจะช่วยกันทำมาหากิน ช่วยกันก่อร่างสร้างตัว สร้างฐานะไปพร้อมๆกัน คนโสด มีเกณฑ์มีคนมารักมาชอบ แบบที่คุณไม่ทันได้ตั้งตัว สอง ราศีมีน การงานความสำเร็จของชาวราศีมีน จะมีโอกาสประสบความสำเร็จในสิ่งที่คุณกำลังทำอยู่ แล้วมีเรื่องที่คุณไม่คาดฝันเกิดขึ้น สิ่งที่คุณคิดว่าเป็นไปไม่ได้ ก็จะเป็นไปได้ในช่วงนี้ แนะนำให้คุณทำบุญไถ่ชีวิตสัตว์ เพื่อเป็นการเสริมดวง การเงินมีเกณฑ์ได้รับเงินรับทอง โชคลาภ โอกาสดีๆเข้ามาอย่างต่อเนื่องหากคุณยิ่งขยันยิ่งตั้งหน้าตั้งตาทำเท่าไหร่ ก็ยิ่งได้รายได้แบบจัดหนักจัดเต็มมากเท่านั้น ความรัก คนมีคู่ ความสัมพันธ์รักราบรื่น และราบเรียบมาก ไม่ค่อยหวานเหมือนที่ผ่านมา คนโสด มีโอกาสได้พบเจอคนที่คุณถูกใจ แต่จะยังไม่มีโอกาสได้ใกล้ชิดเพื่อกระชับความสัมพันธ์ สาม ราศีพฤษภ การงานความเจริญมาเยือนในชีวิต หน้าที่การงานหรือสิ่งใดที่คุณรับผิดชอบอยู่ณตอนนี้ ก็มีแนวโน้มที่จะสำเร็จในไม่ช้า แต่ลึกๆในใจคุณเองก็แอบมีความกังวลเกี่ยวกับเรื่องงานซ่อนอยู่ แต่ไม่ได้แสดงออกให้ใครได้รับรู้เท่านั้นเอง การเงินแม้ว่าจะมีเรื่องให้คุณต้องใช้จ่ายตลอด แต่ไม่รุนแรงถึงขั้นการเงินติดขัดความรักคนมีคู่ มีความสุขดี เพราะชีวิตรักราบรื่น แถมคนรักจะสนับสนุน จะอยู่เคียงข้างคุณ ในทุกสถานการณ์อีกด้วย คนโสด มีโอกาสได้พบรักกับคนต่างถิ่นต่างชาติ หรือต่างภาษา สี่ ราศีกัน การงานชิลมากขึ้น สบายมากขึ้น คุณจะสบายใจมากขึ้นเพราะภาระหรือปัญหาบางอย่างที่ทำให้คุณได้ทุกข์ใจ จะมีทางออก ทำให้คุณโล่งใจ เหมือนยกภูเขาออกจากอก การเงินมีเกณฑ์มีรายได้เข้ากระเป๋าเรื่อยๆ ไม่ค่อยมีปัญหาอะไร ความรักคนมีคู่ มีเกณฑ์มีปัญหากับคนรัก เพราะคนนอกเข้ามาวุ่นวายกับความสัมพันธ์ของคุณมากเกินไป คนโสด ช่วงนี้จะมีโอกาสได้คุยกับใครบางคนแบบเงียบๆ ห้า ราศีตุล การงาน ราศีตุลถือว่าเป็นราศีดาวรุ่งพุ่งทะเยอทะยาน งานจะสำเร็จแต่อาจจะเหนื่อยหน่อย การเงินมีเกณฑ์มีรายได้เข้ามาเรื่อยๆ แต่ระวังในช่วงนี้อาจมีเรื่องให้คุณต้องใช้จ่ายแบบกระทันหัน ความรักคนมีคู่ ความสัมพันธ์รักกลับมาดีกันอีกครั้ง หลังจากที่คุณและคนรักผ่านอุปสรรคมาด้วยกัน คนโสดมีโอกาสได้พบรักกับคนที่ดูอบอุ่น มั่นคง อยู่ใกล้แล้วรู้สึกมีความสุข
ยิ่งตาม ยิ่งรู้ ยิ่งดู ยิ่งดวงดี ฝากเพื่อนๆกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราช่องบอกเล่าดวงเด่นด้วยนะคะ ขอบคุณที่ติดตามและรับชมค่ะ
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบอกเล่าดวงเด่น คำทำนายนี้ทำเพื่อเป็นแนวทางในการดำเนินชีวิต คนเราบุญบารมีที่ทำมาไม่เท่ากัน อาจจะมีตรงบ้าง ไม่ตรงบ้างกันทุกคน แม้เกิดวันเดียวกัน ปีเดียวกัน แต่ก็ไม่ได้หมายความว่าจะมีโชคดีเหมือนกัน แต่ควรหมั่นทำบุญและสร้างกุศลให้กัน ดังนั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังด้วยค่ะ หากพร้อมแล้ว เชิญรับชมรับฟังได้แล้วค่ะ